สวัสดีครับวันนี้นะครับก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับหลังจากผ่านไปนับปีนะครับซึ่ง ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาได้มาทำคลิปนะครับแล้วก็มานั่งอ่านคอมเมนต์นะครับที่ว่าผมเมาแล้วมาออกรายการบ้างเมาแล้วมาอัดคลิปบ้างอธิบายไม่เข้าใจบ้างนะครับบางคอมเมนต์ชื่นชมนี่ก็แทบจะไม่มีแต่ก็ผมก็ไม่ได้หวังคอมเมนต์ชื่นชมอยู่แล้วครับผม ก็เอาคอมเมนต์ดุๆด่าๆของ ผู้ชมของผมนะครับเข้ามาปรับปรุงนะครับผมจะไม่เถียงผมจะไม่ เถียงคุณเลยนะครับ <laughs> เพราะว่ามันคือความผิดของผมเองที่ส่งต่อข้อมูลให้ ไม่ดีพอ นะครับผมก็ได้ทำการปรับปรุงหวังว่าจะดีขึ้นนะครับแล้วก็เริ่มกันเลยนะครับสำหรับนะครับราชวงศ์ Carolingian นะครับมีจุดกำเนิดมาจากตระกูลที่ขึ้นมามีอำนาจนะครับในฐานะสมุหราชมณเฑียรนะครับซึ่งเป็นตำแหน่งที่แบบว่าจะเรียกว่าอะไรผู้สำเร็จราชการใช่ไหมหรือว่าในตอนนี้เขาจะเรียกว่านายกรัฐมนตรีนะครับในระบอบ ประชาธิปไตยนะครับโดยมีพระมหากษัตริย์นะครับทรงเป็นประมุขนะครับไม่ใช่ประยุทธ์นะ แล้วก็นะครับ ซึ่งคนที่รับตำแหน่งสมุหราชมณเฑียรนี้นะครับก็คือเปแปงที่2แห่งเออร์สตอนะครับซึ่งมาในปีคริสตศักราช679นะครับแล้วก็ทำการลดอำนาจของกษัตริย์เมโรวิงเจียนนะครับที่ไร้ความสำคัญนะครับให้เป็นเพียงแค่กษัตริย์แต่ในนาม ต่อมานะครับในปีคริสตศักราช687นะครับขุนนางเปแปงที่2แห่งเออร์สตอนะครับได้อำนาจการปกครองอาณาจักรแฟรงค์ทั้งหมดมาอยู่ในมือนะครับซึ่งได้มาจากการปราบคู่แข่งชาวนูสเตียนเอโบอินได้นะครับแล้วก็ได้เสียชีวิตลงในปีคริสตศักราช714 เปแปงนะครับได้ทิ้งทายาทตามกฎหมายเอาไว้1คนนะครับนั่นก็คือเด็กน้อยวัย6ขวบแล้วก็บุตรชายนอกสมรสอีก1คนนะครับนั่นก็คือชาวมาเตลนะครับชาวมาเตลนะครับคือใครชาวมาเตลนั่นก็คือผู้ที่ก่อตั้งราชวงศ์ Carolingian ขึ้นมานั่นเองครับ ชาวมาเตลนะครับเป็นผู้นำทางการทหารที่มีความสามารถพ่ายแพ้ในยุทธการเพียงยุทธการเดียวในชีวิตการต่อสู้นะครับนั่นก็คือยุทธการที่โคโลนนะครับชาวเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในยุคกลางนะครับและเชื่อว่ามีส่วนก่อให้เกิดระบบเจ้าขุนมูลนายและก็ระบอบอัศวินและวางรากฐานของจักรวรรดิกาโรแล็งเฌียนนะครับ ต่อมานะครับ ในปีคริสตศักราช 725 นะครับชาวมาเตลนะครับตั้งตนเป็นผู้ปกครองของชาวแฟรงค์แม้จะยังเก็บระบบกษัตริย์ของชาวเมโรวิงเจียนไว้นะครับจนถึงปีคริสตศักราช 737 นะครับ กษัตริย์เทเดริกที่ 4 สิ้นพระชนม์ชาวตัดสินใจที่จะทิ้งบัลลังก์ไว้ให้ว่างอยู่อย่างนั้นนะครับ ต่อมานะครับชาวมาเตลเสียชีวิตลงในปีคริสตศักราช 741 นะครับบุตรชายของเขาเปแปงที่ 3 พระวรกายเตี้ยนะครับกับ Karlomann นะครับแบ่งอาณาจักรกันหลัง Karlomann สละตำแหน่งในปีที่ คริสตศักราช 747 นะครับ เปแปงที่ 3 ก็กลายเป็นผู้ปกครองแต่เพียงผู้เดียวนะครับ ตำแหน่งของเขามั่นคงพอทำให้ในปีคริสตศักราช 750 นะครับ เปแปงตัดสินใจปลดกษัตริย์เมโรวิงเจียนคนสุดท้ายคือเชเดริกที่ 3 ออกจากตำแหน่ง และด้วยการสนับสนุนของพระสันตะปาปาซาคาเรียสนะครับ เปแปงได้ทำให้ตนเองได้รับเลือกเป็นกษัตริย์ โดยกลุ่มขุนนางของชาวแฟรงค์และได้รับการเจิมจากบิชอปของศาสนจักรโรมันนะครับ จะถามว่าทำไมผมถึงขึ้นเสียงขนาดนี้ก็คือมันเป็นเพราะว่าด้วยความชอบของผมเองนะครับ ผม หลงไหลในเรื่องพรรค์นี้มานับตั้งแต่เกิดเลยนะครับทำให้เวลาผมเล่าเรื่องราวพวกนี้ไปผมอินไปกับมันนะครับ ผมไม่อยากจะทำให้มันดูเป็นเรื่องตลก เพราะว่ามันคือเรื่องที่ผมชอบ ผมรัก ผมหลงไหลนะครับ ต่อเลยนะครับ ต่อมานะครับอาณาจักรถูกแบ่งอีกครั้งนะครับ เมื่อเปแปงพระวรกายเตี้ยได้สิ้นพระชนม์ลงในปีคริสตศักราช 768 นะครับ แต่การสิ้นพระชนม์ใน 3 ปีต่อมาของพระโอรสคนเล็กของพระองค์นะครับ Karlomann ทำให้อาณาเขตกลับมารวมกันเป็นหนึ่งเดียวในมือของพระโอรสของพระองค์นะครับ ชาลนะครับที่จะกลายเป็นที่รู้จักในชื่อของ Charlemagne นะครับกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ หรือที่ลือกันว่าเป็นบิดาของยุโรปเลยนั่นเองครับ ต่อมาครับ Charlemagne ได้ขยายอำนาจของชาวแฟรงค์นะครับด้วยการพิชิตพื้นที่ทั้งหมดของกอลเข้าสู่เยอรมนี อิตาลี และทำให้ชาวโบฮีเมียน อาวาเซิร์ฟ โครแอตและกลุ่มชนอื่นๆของยุโรปตะวันออกนะครับตกมาเป็นเมืองขึ้น พระองค์ทรงสร้างสัมพันธไมตรีกับสมเด็จพระสันตะปาปานะครับ แล้วก็ได้สร้างรัฐสันตะปาปาขึ้นมานะครับในอิตาลีตอนกลาง หรือที่กรุงโรมนั่นเองครับ ภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า Papacy State นะครับ ซึ่งในปี 800 นะครับคริสตศักราช 800 เนี่ยต่อหน้าพระสันตะปาปาลีโอที่ 3 นะครับ Charlemagne ได้รับการสวมมงกุฎเป็นสมเด็จพระจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิโรมันที่ถูกกอบกู้ขึ้นมาขึ้นใหม่นะครับ ซึ่งหลักฐานชิ้นนี้เราสามารถอ้างอิงได้จากเหรียญ ของยุคของพระองค์นะครับ ซึ่งจะมี มงกุฎที่เขาเรียกว่าอะไรอันนี้ผมไม่ได้ศึกษามาที่มันจะเป็นเหมือนใบไม้รอบหัว แล้วก็ในเหรียญจะเขียนว่า จักรพรรดิชาลออกัสตัสนะครับ ต่อเลยนะครับ จักรวรรดิของ Charlemagne นะครับ สามารถบงการยุโรปตะวันตกได้นะครับ แต่นะครับ ในท้ายรัชกาลของพระองค์นะครับ ได้ตกเป็นเหยื่อของจารีตของชาวแฟรงก์โบราณนะครับ ที่จะต้องแบ่งอาณาจักรของพระองค์นะครับ ให้กับโอรสทุกคน โอรสนี่คือบุตรนะครับ ทุกคนของกษัตริย์ผู้ล่วงลับนะครับนั่นก็คือ Charlemagne เมื่อพระโอรสคนเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่ และผู้สืบทอดของ Charlemagne นะครับหลุยผู้ศรัทธาได้สิ้นพระชนม์ลงในปีคริสตศักราช 840 นะครับ พระโอรสทั้ง 3 คนของพระองค์ก็ช่วงชิงอำนาจสืบทอดกันนะครับ และก็ต่อมาได้เกิดสนธิสัญญาแวร์ซังนะครับในปีคริสตศักราช 843 นะครับ ทั้ง 3 ตกลงกันที่จะแบ่งจักรวรรดิออกเป็น 3 ราชอาณาจักรนะครับ ราชอาณาจักรนะครับไม่ใช่จักรวรรดิ จักรวรรดินั่นคือ Empire ราชอาณาจักรนั่นคือ Kingdom นะครับ โดยอาณาจักรแรกนะก็คือ Francia Occidentalis ตะวันตกนะครับหรือว่า West Francia นะครับตกเป็นของ Charle the bald หรือว่าชาวศีรษะล้านนะครับต่อมานะครับจักรวรรดิต่อไปนั่นก็คือ Francia Occidentalis ตะวันออกนะครับตกเป็นของลุดวิกเดอะเยอรมันหรือว่าหลุยชาวเยอรมันนั่นเองครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ Francia เมเดียนะครับที่รวมถึงมณฑลในอิตาลีและโรมตกเป็นของโลแทร์นะครับซึ่งได้สืบทอดตำแหน่งจักรพรรดิด้วยนะครับ ต่อมานะครับการแบ่งส่วนในภายหลังของราชอาณาจักรทั้ง 3 บวกกับการขึ้นมาของกลุ่มอำนาจใหม่นะครับคือชาวนอร์แมนกับแซกซอน บั่นทอนอำนาจการปกครองของชาว Carolingian นะครับตำแหน่งจักรพรรดิถูกส่งต่อจากโรแทร์พระโอรส สู่พระโอรสหลุยที่2นะครับในปีคริสตศักราช 855 นะครับจากหลุยที่ 2 สู่พระปิตุลานะครับชาวผู้ศีรษะล้านในปีคริสตศักราช 875 นะครับคือช่วงนี้นะครับราชวงศ์ Carolingian ก็เริ่มจะสั่นคลอนนะครับบัลลังก์เริ่มสั่นคลอนขุนนางเริ่มมีอำนาจแล้วก็ศูนย์กลางอำนาจของการปกครองนั่นก็ เริ่มถูกบ่อนทำลายนะครับเพราะว่าโดนอะไรครับโดนชาวไวกิ้งนะครับโจมตีรุกรานนะครับการรวมศูนย์อำนาจจึงล่มสลายครับอำนาจจึงตกไปอยู่ในมือของพวกขุนนางจนเข้าสู่การปกครองในระบอบฟิวดัลโดยที่สุดครับผม แต่จะมีต่อนะครับนั่นก็คือสู่พระปิเมื่อกี้ผมเล่าถึงไหนสู่พระปิตุลาใช่ไหมครับคือ งั้นผมทวนใหม่นะครับนั่นก็คือหลังจากที่ชาวนอร์แมนแซกซอนนะครับเข้ามามีอำนาจขึ้นมานะครับบั่นทอนอำนาจของราชวงศ์ Carolingian นะครับเรื่องราวของมันยังมีต่อนะครับ ตำแหน่งจักรพรรดินะครับถูกส่งต่อจากโลแทร์สู่พระโอรสนะครับหลุยที่ 2 ในปีคริสต์ศักราช 855 นะครับ จากหลุยที่2นะครับสู่พระปิตุลานะครับชาวผู้ศีรษะล้านนะครับในปีคริสตศักราช 875 นะครับและหลังจากช่วงผลัดเปลี่ยนแผ่นดินนะครับหลังจากการสิ้นพระชนม์ของชาวในปีคริสตศักราช 877 นะครับสู่ชาวที่ 3 ผู้ตัวอ้วนนะครับคนนี้นะครับชิบหายพอควรเลยนะครับพระโอรสคนเล็กของหลุยชาวเยอรมันในปีคริสตศักราช 881 นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นนะครับเมื่อชาวที่3นะครับถูกปลดออกจากตำแหน่งนะครับในปีคริสตศักราช 887 นะครับอำนาจของ Carolingian ก็ไม่สามารถหวนคืนกลับมาทรงอำนาจได้อีกเลยนะครับแม้ว่ากษัตริย์ Carolingian จะเป็นกษัตริย์ต่อในฝรั่งเศสอีกครั้งนะครับในช่วงปีคริสตศักราช 893 ถึง 898 อันนี้ไม่ใช่นะครับ ถึงระหว่างเนี่ยประมาณ 893 หรือ 898 นะครับถึง 923 นะครับ ทำให้ อำนาจก็ค่อยๆเสื่อมสลายไปตามกาลเวลาครับผม โอเคแล้วครับต่อมานะครับเราจะมาพูดคุยกันเรื่องสายตระกูลบ้างนะครับโอ้โหพูดมาเมื่อกี้เหนื่อยมากเลยนะครับเป็นไงกันบ้างนะครับได้รับ ข้อมูลที่ว่าอันนี้ผมทวนพูดหลายครั้งนะครับถึงแม้จะมี หลุดไปบ้างนะครับ ผมก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าครั้งต่อไปก็จะ พยายามปรับตัวให้ดีขึ้นนะครับสำหรับครั้งต่อไปจะเป็น ราชวงศ์กาเบติยองนะครับของ ชาวฝรั่งเศสนะครับ ต่อมานะครับผมขอลัดมาพูดที่สายตระกูลก่อนนะครับ สายตระกูลนะครับแบ่งเป็น 5 สายนั่นก็คือสายลอมบาร์ดนะครับหรือว่าสายฟอร์มองจัวนะครับสืบเชื้อสายมาจากเปแปง of Italy นะครับพระโอรสของ Charlemagne ถึงแม้จะตายก่อนพระบิดาแต่บุตรชายของพระองค์เบอร์นาร์ดนะครับก็ได้รับอิตาลีไป ต่อมานะครับเบอร์นาร์ดก่อกบฏต่ออาของตนนะครับหลุยผู้ศรัทธาทำให้สูญเสียอาณาจักรและตาย แล้วก็ถูกริบตำแหน่งทางราชวงศ์ทั้งหมด สมาชิกของสายนี้ครับลงหลักปักฐานในฝรั่งเศสและกลายเป็นเขาแห่งเฟอร์มองตัว แฟรัว อาร์มิยอง และซัว เขาแห่งเฟอร์มองตัวนะครับได้สืบทอดสายเลือดของ Carolingian ไปจนถึงศตวรรษที่ 12 นะครับ เขาแห่งชินีและลอร์ดแห่งเบรีเย่นะครับลอร์ดแห่งนูบชาโต และลอร์ดแห่งฟอลเคนสไตน์นะครับคือสายตระกูลของชาวแฮเบเซียงนะครับลูกหลานของเขาแห่งชินีครับทำให้ชาว Carolingian นะครับสายแอบิเซียงเนี่ยมีไปจนถึงคริสตศตวรรษที่ 14 เลยนะครับ ต่อมานะครับสายโลทาริงเกียนนะครับ สายนี้ครับสืบเชื้อสายมาจากจักรพรรดิโลแทร์นะครับโลแทร์ Carolingian นะครับพระโอรสคนโตของหลุยส์เดอะเฟสฟูลหรือว่าหลุยส์ผู้ศรัทธานะครับ ตอนที่พระองค์ตายเนี่ยฟรานซิเมเจียถูกแบ่งออกเท่าๆกันนะครับให้กับพระโอรสทั้ง 3 คนนะครับเป็นอิตาลีโลซาริงเกีย แล้วก็เบอร์กันดีตอนล่างนะครับพระโอรสของจักรพรรดิโลแทร์นะครับไร้บุตรชายของตนเองนะครับฟรานซิเมเดียกลางจึงถูกแบ่งให้กับสายทางฝั่งตะวันตก และตะวันออกของตระกูลในปีคริสตศักราช 875 นั่นเองครับ สายต่อไปนะครับนั่นก็คือสายที่3นะครับสายอากิตาเนียนนะครับสืบเชื้อสายมาจากเปแปงนะครับแห่งอากิแตนนะครับพระโอรสของหลุยส์ผู้ศรัทธานะครับแต่ เนื่องจากตายก่อนพระบิดานะครับบุตรชายของพระองค์จึงถูกริบเอาอากิแตงไปให้พระอนุชาของพระองค์นะครับชาวศีรษะล้าน บุตรชายของเปแปงเสียชีวิตโดยไร้บุตรแล้วก็สิ้นสายตระกูล อากิตาเนียนในปีคริสตศักราช 864 นะครับ ถือว่าเป็นจุดจบที่น่าเศร้านะครับ ต่อมานะครับสายเยอรมันนะครับ อันนี้นะครับสืบเชื้อสายมาจากหลุยส์ชาวเยอรมันนะครับ กษัตริย์แห่ง Francia ออกซิเดนตาลิสตะวันออกหรือว่าอีสต์ Francia นะครับ พระองค์นะครับพระโอรสของพระเจ้าหลุยส์ผู้ศรัทธานะครับ ดินแดนของพระองค์เนี่ยถูกแบ่งออกเป็นดัชชีแห่งบาวาเรีย ดัชชีแซกโซนีนะครับ ดัชชีแห่งแซกโซนีนะครับผมพูดผิดเมื่อกี้ขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็ดัชชีแห่งสวาเบียนะครับ พระโอรสคนเล็กของพระองค์นะครับ ชาวผู้ตัวอ้วนนะครับ นี่ครับกษัตริย์ผู้ชิบหาย แต่ผมจะไม่ลบหลู่เกียรติของพระองค์ไปมากกว่านี้นะครับ ต่อไปนะครับได้รวม ชาวผู้ตัวอ้วนเนี่ยได้รวม Francia ตะวันออกและตะวันตกนะครับกลายเป็น จักรวรรดิ Carolingian ทั้งหมดนะครับ แต่ก็ ในระยะเวลาสั้นๆก็ถูกแยกออกจากกันอีกครั้งหลังจากพระองค์สิ้นพระชนม์นะครับและ ไม่ได้กลับมาเป็นหนึ่งเดียวกันอีกเลยนะครับความล้มเหลวของเชื้อสายตามกฎหมายของสายเยอรมันทำให้อานุฟแห่งคารินเซียนะครับพระนัดดาชายลูกพี่ลูกน้องนะครับนอกสมรสของชาวผู้ตัวอ้วนนะครับขึ้นมาเป็นกษัตริย์แห่ง Francia ตะวันออกเมื่อพระโอรสของอานุฟหลุยผู้ยังเด็กเนี่ยครับ louis the Young นะครับสิ้นพระชนม์ในปีคริสต์ศักราช911นะครับการปกครองของชาว Carolingian ใน Francia ตะวันออกก็ สิ้นสุดลงนะครับ สายสุดท้ายนะครับสายฝรั่งเศสนะครับสายนี้นะครับ สืบเชื้อสายมาจาก ชาวศีรษะล้านนะครับกษัตริย์แห่ง Francia ออกซิเดนตาลิสตะวันตกนะครับพระโอรสของหลุยผู้ศรัทธานั่นเองครับสาขาฝรั่งเศสนะครับปกครองใน Francia ตะวันตกนะครับแต่การปกครองของพวกเขาเนี่ยถูกขัดโดยชาวผู้ตัวอ้วน แห่งสายเยอรมันนะครับชาว โรแบร์เซียน2คนกับชาวโบโซนิกนะครับ การปกครองของชาว Carolingian เนี่ยสิ้นสุดลงนะครับเมื่อพระเจ้าหลุยส์ที่5แห่งฝรั่งเศสสิ้นพระชนม์ลงในปีคริสตศักราช 987 นะครับชาวดยุคแห่ง ลอเรนล่างนะครับหรือโรเวอร์ลอเรนนะครับทายาทชาว Carolingian นะครับถูกเขี่ยออกจากการสืบทอดต่อนะครับโดยอุกาเปนะครับซึ่งคนนี้ตัวแสบมากเลยนะครับบุตรชายของเขาเนี่ยตายโดยไร้บุตรนะครับแล้วก็ทำให้สิ้นสายตระกูลลงในปีคริสตศตวรรษ ไอ้เหี้ยไอ้บิดในคริสตศักราชนะครับ112นะครับโอ้ยเขินเลยพูดผิด ก็ถือเป็นการสรุปข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับราชวงศ์ Carolingian นะครับแบบย่อๆนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ลงลึกไปถึงว่าคนนี้ทำอะไรคนนี้เป็นใครนะครับแต่ว่า ถ้าเวลามีนะครับผมก็จะทำให้ได้รับฟังนะครับได้รับฟังได้รับชมนะครับแต่นะครับ และระหว่างนี้ผมก็จะปรับปรุงคุณภาพเสียงคุณภาพคลิปของผมด้วยนะครับเพราะว่าคลิปตอนนี้ผมทำในโทรศัพท์นะครับอาจจะมีแต่ภาพ <laughs> อาจจะมีแบบภาพแทรกเข้ามานะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าก็ทำในโทรศัพท์ ค่อยๆพัฒนาฝีมือไปนะครับ ก็ ใครที่ได้มาดูเนี่ยแล้วก็รู้สึกขัดใจที่เชิญด่าได้ตามสบายนะครับผมจะเก็บมาปรับปรุงเองครับผม ก็ขอบคุณสำหรับคำด่าทุกคนเลยนะครับ ถึงแม้จะไม่ใช่คำด่าแต่ผมก็ถือว่าเป็นข้อเท็จจริงก็ได้นะครับ